สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับผม Saiber และเกม Pokémon GO ครับผมเอาละครับหลายๆคนนะโอ้โหพี่ครับอยากดู Pokémon GO ที่พี่เล่นจังเลยครับซึ่งอ่าผมก็เล่าให้ฟังจากคลิปอื่นๆเยอะแยะเลยนะครับผมว่าอ่าตอนที่ผมไปจับเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายตั้งแต่เบรกแตกนะครับผมตั้งแต่เบรกแตกแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ จนมาถึงการจับของลูเกียนะผมซึ่งบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านนอกครับผมบ้านนอกเนี่ยมันไม่มีโปเกมอนเกิดครับผมมันไม่มีเสาแม้แต่เสาเดียวครับรอบๆห้าสิบกิโลเมตรนะฮะแล้วรอบบ้านผมไม่มีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอำเภอใกล้เคียงหรือว่าอำเภอที่ผมอยู่ก็ไม่มีเสาแม้แต่เสาเดียวครับผมเพราะฉะนั้นไม่มีโปเกมอนให้จับนะครับ ถ้าผมจะจะจะมาจับเนี่ยจะต้องเข้าไปที่เซ็นทรัลพลาซ่าที่จังหวัดเชียงรายครับผมเข้าไปในตัวเมืองนู่นเลยครับผมซึ่งไกลมากนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลนะฮะ นะฮะซึ่งผมก็อ่าอ่าก็มากับมากับพ่อนะครับผมไปแว้นรถอ่าเออ ขี่รถมาพอมาถึงเซ็นทรัลแล้วครับเบรกแตกนั่นเองครับ ก็ได้ซ่อมทั้งวันเลยนะครับกว่าจะ อ่าซ่อม ไอ้ร้านที่อยู่ข้างๆนะเออนะฮะจนเสร็จนะครับผม ก็ นะฮะ โคตรคุ้มเลยครับผมเอาละเรามาดูว่าเราเนี่ยจะจับลูเกียได้หรือไม่นะฮะ ลงทุนถึงขนาดนี้ลงทุนมาเจ็ดสิบกิโลเข้ามาในตัวเมืองนะฮะ แล้วก็เบรกแตกด้วยนะฮะเสียค่าซ่อมไปประมาณ เกือบ สี่พัน นะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าจะจับลูเกียได้หรือเปล่าครับ มากดมา อืม อยู่อ่านถึงแล้ว เข้าไงวะ เข้าไปตีไงวะ เอ่อต้องให้คนอื่นเข้ามาร่วมจอยกรุ๊ปนะครับ เรามีบัตรผ่านใบหนึ่ง โอเค เอ๊ะ มันไม่มีใครมาเลยอะ เย็ดเข้หวดลูเกียคนเดียว เย็ดเข้ เอาวะ เอาวะ โอ้โห สี่พี่สองหมื่นสี่หมื่น เอาวะสู้วะ สู้ก็สู้ สี่หมื่น ให้เวลาสามร้อยวิ โอ้โห เลือดมันไม่ลดเลยนะครับ อืม โอ้โห โอ้โหเลือดไม่ลดเลย เย็ดเค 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 โอ้โห ไม่ได้แพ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 ้ มันจะไหนชนะปะ ไม่เห็นเลือดมันจะลดเลย อืม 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 โอเคครับผมตอนนี้เรากดยอมแพ้ดีกว่าครับผมไม่ไหวครับผม ไม่ไหวครับ รอคนดีกว่าครับ ซึ่ง ไม่น่าจะมีคน <laughs> มันเป็น มันต้องเล่นหลายคนนะมันมีคนเดียวอ่ะ เขาสร้างเกมให้เล่นหลายคนนะ จี จี อ่า อืม มันก็มันออกไปเติมเลือดได้แฮะ ออกไปเติมเลือดออกไปเปลี่ยนตัวได้แฮะ แต่ว่าเราตัวเดียวมันไม่ได้ อืม สามสิบวิครับ จะหมดเวลาแล้ว เราก็ไม่มีพาร์ทแล้วด้วยครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา โอเค อดนะครับ เอาละครับผมอย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้เลยนะครับผมก็อ่าโคตรคุ้มค่านะครับ เพราะว่าเราล้มมันไม่ได้นะฮะ ในเมื่อเราล้มมันไม่ได้ เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะจับมันครับผม เราไม่สามารถจับได้ครับผมเพราะว่าเราชนะมันไม่ได้ครับ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยต้องใช้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนในการล้มลูเกียนะครับผมซึ่งบ้านนอก บ้านนอกไม่มีคนเล่น มันไม่มีคนเล่นนะครับ อันเนี้ยที่ผมไปคือวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะครับผมไม่มีคนเล่นเลยนะฮะ ก็จบ จี จี นะครับผม แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ได้ไปลองตียิมนะครับผม สภาพจะเป็นยังไงนั้นก็ชมเลยครับ โก้ จะสู้เหรอ เออดราก้อนเผา โอเค ตายซะ โอเคนะครับผม เรียบร้อย ไปเถอะครับ ตัวที่สองครับ go Dragon Pulse แกปชา เฮียแกปชามันขึ้นมาทำไมตอนนี้เนี่ย อะไรวะ นะครับผมแกปชานะฮะ หน้าร้าน โอเคนะครับ เรายืนให้ตีฟรีเลยครับ Dragon Pulse ตีมันตีมัน Dragon Pulse ดีวะเออ โอเคปูแพ้นะฮะ Flamethrower มันหิวเลือดว่ะ โอ้ เฮ้ย ไม่ถึกกันเลยวะ เฮ้ย แม่งเลือดเพิ่มอีกแล้ว เออคุยครับไม่โดนฮะ เฮ้ยโดนด้วยเหรอวะ ทำไมมันไม่ตายวะ ทำไมมันไม่ตายวะ ทำไมมันทำไมมันมันไม่ตายวะ อืมอืม ไม่ตายว่ะ ไม่ตายว่ะ What ไม่ตาย โอเคมา battle ต่อ ไม่สนละ อะไรวะแม่งไม่ตายแล้วแก๊ปชาแม่งขึ้นมา มาใครริวครับ กับบูสเตอร์ครับ มันกดค้างไว้ใช้ ulti ไม่ใช่หรอวะ Dragon Claw เฮ้ยเลือดเพิ่มอีกแล้วอ่ะ Dragon Claw เลือดเพิ่มอีกแล้ว อะไรวะ อย่าบอกว่ายา มันใช้ยาด้วยเหรอวะ อืม อืม ก็เลือดมันเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ Dragon Claw อะไรวะ แม่ง เลือดมันเพิ่มขึ้นอ่ะ อะไรวะ โอ้โหครับ Flamethrower มันต้องตีจนเลือดให้หมดเลยเหรอ อืม โอ้โหครับ โอ้เหนื่อยสัสๆนะครับผม อะไรวะเนี่ย เอาผมหลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานครับ ไปตียิมนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นระบบยังไงนะ งงนะฮะ แต่ว่าเราก็ได้เข็มกลัดมาอยู่ครับ เออ ก็แปลกดีนะครับสำหรับระบบนี้ เออ แล้วมัน ยึดยังไงวะ ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนว่าเมื่อตีไปแล้วเนี่ย เมื่อเลือดเหลือน้อยนะครับ มันจะไม่ตาย เออ เลือดมันจะเพิ่มขึ้นมา แบบงงๆครับผม ผมรอไปตียิมสีเหลืองที่อยู่ข้างๆแล้วนะครับ มันก็ขึ้นเหมือนกันนะ แล้วก็ได้บัตร raid boss ที่เราไปตีลูเกียก่อนหน้านี้นะครับผม อ่า นะครับ ใช้บัตร บัตร บัตรได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็แบบเนี้ยฮะ <laughs> เราจะไม่ได้เล่นนานก็มึนๆงงๆ เอาผมสำหรับคลิปนี้เนี่ย เราขอไว้แต่เพียงแค่นี้เลยนะครับ เจอใหม่ผมสำหรับคลิปหน้า สวัสดีครับ